มงคลสามสิบแปด บทที่หกนะ บทนี้ก็จะเป็น อีกบทหนึ่งที่อยากจะให้มุมมองนะสำหรับ ผู้ที่เข้ามาฟังนะ บทที่หกนี่เขาบอกว่าอาราตีวิรตีปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโตจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังอันนี้ก็จะประกอบไปด้วย สาม สามประการนะมี มงคลอยู่สามสามประการในบทที่หกนี้ ซึ่งอันนี้จะยกระดับขึ้นมาเป็นระดับการประพฤติศีลนะฮะเป็นข้อปฏิบัติของศีลแล้วนะซึ่งจาก จากถ้าหากว่าเราจะแปลนะตามที่เขามีการแปลอยู่ทั่วไปอย่างเช่นว่าอารดีวิรตีปาปาเนี่ยแปลว่าการละเว้นบาป การเว้นจากบาปนะ ซึ่งการละเว้นจากบาปเนี่ยมันก็ มันจะมองภาพไม่ไม่ชัดอ่ะมันบาปมันบาปยังไงเนี่ยก็เลยจะลงลึกลงไปให้ในระดับว่า มันเป็นมันเป็นเรื่องของศีลนะมันเป็นศีลบารมีนะมันเป็นศีลบารมีนะไอไอตัวบทที่หกในอารตีวิรตีปาปาเนี่ยอารตีเนี่ยละตีละตะละติในพวกนี้จะแปลว่าไออาราตีเรื่องมืดหรือว่าความมืดอย่างเงี้ยนะอาราตีวิรตีปาคือเรายังอยู่ในความมืดความหมายเป็นความความบาป ความบาปเป็นความมืดในความหมายของเขานะ มัชฌปานาจะสัญญโมเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะไประลึกถึงนึกถึงใน ความเรียกว่าเว้นจากน้ำเมานะซึ่งจริงๆมันก็ มันก็แปลได้ในในหลายบริบทนะอันนี้ก็จะเว้นจากเว้นจากน้ำเมาหรือว่าสำรวมจากน้ำเมาอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ที่สำนวนที่แต่ละ ที่เขาทำไปนะคือมันเป็นการมัวเมานะเป็นการเมาถ้าหากว่าพูดถึงก็คือเป็นศีลข้อห้า ศีลข้อห้าไม่ใช่ว่าแปลว่าเมาเหล้าเมาสุรานะเออแต่แปลมันมันแปลว่าเราขาดสตินะเราขาดสติเรามัวเมานะ นี่ความหมายมันก็อยู่ในประมาณนี้แหละแต่มาขอให้เข้าใจในกรอบอย่างนี้ไว้ก่อนนะ ส่วนอัปปมานาจะอัปปมาอัปปมานาจะสัญญโมใช่ไหมอัปปมาอัปปมาโทอัปปมาโทจะ อัปปมานา อัปปมาโทจะทำเมสุ อัปปมาโดจะทำเมสุนะ อัปปมาโทนี่คือเป็น มันเป็นเรื่องของเขาว่าพูดถึงความประมาทนี่มันมันไม่ใช่ความประมาทนะมาทะมาทาตอนนี้มันมาจากว่าเหมือนคือมุตมุทิตาเคยเคยได้ยินมุทิตามันเหมือนมุทิตาคือเป็นแปลว่ายินดีอัปปมาโนคือไม่ยินดีคือ เอ่อถ้าแปลภาษาไทยให้มันดู smooth หน่อยคือแปลว่ามันไม่เพลิดเพลินอ่ะไม่เพลิดเพลินไปกับไอ้กามอ่ะ อ่าไม่เพลิดเพลินไปกับกามอันนี้เนี่ยมันจะถึงถ้าพูดถึงเป็นบารมีมันก็จะไปสนับสนุนในคำว่าบารมีเลยนะในคำว่าบารมีเนี่ยซึ่งมันเป็นศีลข้อหกถึงแปด ก็คือเอ่อถ้าเป็นหกนี่ก็คือลิ้นใช่ไหมข้อหกเนี่ยเว้นจากการ กินอาหารยามวิกาลอะไรเงี้ยอันนี้มันจะเป็นการระงับลิ้นความเพลิดเพลินในเรื่องของลิ้นคือไม่ให้ฉันเยอะ ประมาณในการบริโภค ข้อเจ็ดก็คือ มาลาคันทะนะนัจกีตะมาทิตะ ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของการไม่ให้ฟังก็คือ คือไม่เพลิดเพลินจากการฟัง นัจกีตะมาทิตะวิทูกทัศนาไม่แค่การฟังการดูอย่างเงี้ยการดูแล้วเล่นเล่นการดูการละเล่นต่างๆอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของความเพลิดเพลินนะ หรือไม่ก็ข้อในข้อที่เก้าข้อที่แปดเนี่ยข้อที่แปดก็เป็นเรื่องของมหาสัญญามหาสัญญาก็คือการที่ ไม่ทำให้เรานอนในที่ที่มันสบาย ถ้ามันสบายมันเพลิดเพลินอยู่กับความสบายแหละมันเป็นมันชุ่มด้วยกาม ทำไมเราต้องไป เราต้องมาบวชที่วัดแล้วบวชที่บ้านได้ไหม บวชที่บ้านก็ได้แต่ว่าวินัยของคุณมันมันเพียงพอไหมล่ะ <laughs> วินัยในใจของคุณมันเพียงพอที่จะ ออกจากกามได้ไหม จะลงมานอน พื้นแข็งๆไม่ต้องพื้นเสื่อโดยที่ไม่ต้องมียัดด้วยนวลสำลีได้ไหมล่ะที่อยู่ที่บ้านน่ะ อืมเพราะในบ้านในเรือนเนี่ยเขาเขาว่าอยู่ในเรือนเนี่ยมันมันชุ่มด้วยกาว ชุ่มด้วยกาม เนี่ย ท่านถึงบอกว่าออกนอกเรือนนะ <laughs> ต้องออกจากเรือนออกจากเรือนมาบวชต้องออกจากเรือนคือไม่ได้ไม่ได้หมายความว่า เรามาอยู่ นอกบ้าน <laughs> เราไปเราไม่มีเรือนอยู่นะคือออกจากเรือนนี่คือไม่ต้องไปชุ่มด้วยกามนะสัญลักษณ์ของสมัยก่อนคือการโกนผมคือการตัดผม <laughs> การออกจากเรือนนั่นแหละของของพระพุทธเจ้าเลยคือเรือนผมตัดตัดเรือนผมออกอย่างเงี้ยในความหมาย เป็นเชิงสัญลักษณ์ นะ ซึ่งไอ้นี้เนี่ยมันก็เป็นมงคลนะหรือว่าเป็นเป็นวิธีปฏิบัติ ซึ่งยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเป็นระดับศีล ไอ้ ในบทที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ในที่ห้าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นในระดับการปฏิบัติของของคนอยู่ในสังคมนะอย่างเช่นอันที่หนึ่งเนี่ยก็ระดับบุคคลที่การเสวนาหรือว่าการเสพคบการเป็นคบคนพาลอย่างเงี้ยนะอเสวนาจะพารานังบัณฑิตานันจะเสวนาเนี่ย มาบทที่สองก็จะเป็นเรื่องของเอ่อก็เรียกว่าปฏิรูปปฏิตวาสยาคือการเรื่องของที่อยู่ เราไปเลือกกับที่อยู่ที่มันมีความ สัปปายะหรือว่ามีความเหมาะสมที่จะสามารถปฏิบัติทำได้หรือว่าสามารถที่จะทำไอ้มงคลสามสิบแปดประการนี้ได้เนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่นะอันที่สามคือพหุสัจจะคือ เอ่อเรียกว่าการเรียนรู้หรือว่าการจะทำมาหากินน่ะการเรียนรู้การที่จะทำมาหากิน เราก็ต้องมีความรู้มีความสามารถถึงจะไปทำมาหากินได้ อันที่สี่ก็คือเรื่องของการดูแลครอบครัวนะอ่าเรื่องที่อันที่สี่มันที่ดูแลไอ้ จากนั้นก็เป็นเรียกว่าไอ้มาตาปิตุปทานัง อันที่ห้าก็ทาทานันจะธรรมจริยาจะก็คือ ทานันจะธรรมจริยาจะนี่ก็คือการมาดู ในสังคม การออกมาในสังคมแล้วนะว่าเราจะดูแล ญาติมิตรพี่น้องหรือว่าการอยู่ข้างนอกเนี่ยปฏิบัติยังไงอยู่ในครอบครัวแล้วออกมาอยู่ในสังคมจากนั้นก็มาเป็นการ ประพฤติคือคราวนี้จะเริ่มออกจากเรือน <laughs> ออกจากความ สุขสบาย จะมีข้อจำกัด ที่เรียกว่าศีลเนี่ยที่เรียกว่าศีลแล้วบรรพระนี่ก็เรียกว่าวินัย เป็นข้อจำกัดเพื่อที่จะให้เราได้ ได้ตื่น ได้ตื่นรู้ ว่าความจริงมันเป็นยังไงถ้าเรายังอยู่ในกามอยู่หรือว่า เราเว้นจากบาปเนี่ยถ้ายังเป็นบาปเนี่ยนะ ถ้าพูดถึงบาปเนี่ยก็คือ ตั้งแต่ศีลข้อหนึ่งถึงสี่เนี่ย ศีลข้อหนึ่งก็คือเอ่อห้ามฆ่าสัตว์ใช่ไหมถ้าเป็นแปลภาษาไทยจริงๆมันไอตัวปาณาติปาตามันไม่ได้แปลว่าห้ามฆ่าสัตว์มันแปลว่าการเบียดเบียน อ่าทำให้ ชีวิตหรือว่าความเป็นอยู่หรือร่างกายของคนคนนั้นน่ะของคนที่เราเบียดเบียนหรือว่าสัตว์ตัวนั้นน่ะ ซึ่งไม่ต้องไปเอ่อคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไปนึกถึงไอ้หมาแมวมดอะไรไปโน่นนะยุงยังอะไรมันจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนนะ เพราะว่ามันเป็นการกระทำด้วยกายวาจาคุณไปพูดกับมดกับหมามันรู้เรื่องไหมนะ อันนี้มันเป็นการเบียดเบียน ความเป็นอยู่ปานาแปลว่าลมหายใจขึ้นชีวิตไปเบียดเบียนการใช้ชีวิตของเขาอะนะข้อที่หนึ่งเนี่ย เน้นไปที่คน คนเนี่ยไม่ใช่ว่าไปเรื่องของการฆ่ายุงฆ่ามดฆ่าแมงอะไรไปโน่น ศีลของพระเนี่ยข้อของพระเนี่ยยังบอกฆ่ามนุษย์นู่นนะนะถึงจะผิดศีลข้อแรกของไอ้ผิดผิดศีลของพระนะ นะ ของเราเนี่ยฆ่าปลาอะไรจะมาทำอาหารก็จะโอ้โหคิดแล้วคิดอีกเนี่ยว่ามันบาปมันบาปมันมันก็บาปนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่บาปหนักหนาสาหัสขนาดนั้นมันเป็นบาปในการทำร้ายสัตว์อื่นในเรื่องของความเมตตาซึ่งมันอยู่ไกลมากจากความที่เราจะต้องปฏิบัติศีลที่จะต้องดูแลคน โดยเฉพาะคนที่อยู่ในครัวเรือนเดียวกันเนี่ย โดยเฉพาะผัวเมียเนี่ยที่มามีไอ้ ต้องกระทบกระทั่งกันทุกวันเนี่ยต้องต้องดูแลกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกาย การดูแลร่างกายการดูแลไม่กระทบกระทั่งกันไม่ยังไม่ใช่ไปเมามาแล้วก็ไปชกต่อย กันอย่างเงี้ยนะ หรือมากก็ ทรัพย์สิน ข้อสองในเรื่องของทรัพย์สิน ทรัพย์สินนี่ก็คืออย่าไปทำร้ายทรัพย์สินเขาอย่าไปเอาทรัพย์สินปัจจัยสี่ทรัพย์สินที่ในข้อสองเนี่ยเป็นเน้นที่ปัจจัยสี่ในการครองชีพเนี่ย ส่วน ข้อสามเนี่ยมันเป็นของรัก ไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะคู่รักคนรักอย่างเดียวนะไม่ใช่กาเมกาเมไม่ใช่แปลว่าคนรักคู่รักอย่างเดียวกาเมคือการยึดด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย มันเป็นเรื่องของกามมันเรื่องของการยึดติดเนี่ยมันจะเหมือนกับไอ้ตัวความเพลิดเพลินเนี่ย ถึงข้อข้อสาม ส่วนศีลข้อสี่ก็เป็นเรื่องของการพูดจา การพูดเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เห็นภาพเห็น มีการกระทบกระทั่งแต่ละคนได้ไวที่สุด ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะต้องถือศีลข้อสี่เป็นข้อที่หนึ่งนะ ว่าที่เดินมรรคอริยมีองค์แปดอ่ะมรรคมีองค์แปดเนี่ยศีลข้อแรกของมรรคมีองค์แปดคือสัมมาวาจา ใช่ไหม มันเป็นเรื่องเป็นข้อหนึ่งของของผู้ปฏิบัติธรรมนะสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมแต่ว่าผู้ที่ก้าวเข้าสู่ธรรมนี่ก็ใช้ศีลห้านะอันนี้มิติของศีลห้าเป็นการยกระดับจากการใช้ชีวิตธรรมดา อ่าเพื่อจะให้เกิดขึ้นมาที่ดีอันนี้มันดีขึ้นกว่านั้นก็คือมาอยู่ในกรอบของศีลนะมาอยู่ในกรอบของศีลเป็นอารตีวีรตีปาปาให้ละเว้น ละเว้นจากบาปเนี่ยละเว้นจากบาปนะ จากนั้นก็ยังมามัจฉปานาจากสัญญมุมัจฉปานาจากสัญญมุอันนี้คือความมัวเมาทำให้ไอ้สัญญาหรือว่าทำให้ความคิดความจำของเราเนี่ยมันเพี้ยนคือมันเมา เมาชีวิตเนี่ยปานาเมามัจฉะ มัจฉะแปลว่ามัวเมา ไอ้ตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้มันเป็นเป็น เอ่อ ตัวที่หลายคนก็จะไปมองว่ามัน มันไม่ผิดอะไร <laughs> คือเพลิดเพลิน ไอ้ตัวคำว่าอัปปมาโนอัปปมาโทจะทำเมสุเนี่ย คือการเพลิดเพลินอยู่ในอยู่ในกาม อยู่ในธรรมะที่มันมันมันเป็นกามมันเป็นคือพวกเราเนี่ย เอ่อจะเห็นว่าหลายคนก็จะบอกว่าเอ้ยความสุขเนี่ยเราทุกคนเกิดมาแสวงหาความสุขใช่ไหมก็แสวงหาความสุข แต่ว่าความสุขที่มันเกิดจากกามอ่ะ คือมันเกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายกายใจเนี่ยมันมันประชุมลงไปด้วยความทุกข์คือมันเป็นทุกข์คือมัน มันทนอยู่ไม่ได้คือมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปมันมันไม่สามารถจะให้กับเราอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวสักหน่อยมันก็ทุกข์เพราะเพราะความสุขมันก็จะหายไปเพราะว่า มันมันอยู่ในเขาเรียกว่าไตรลักษณ์ก็คือมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป พอมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปแล้วเราจะไปเพลิดเพลินแล้วไปโอ้ยเราไปกินอาหารนี้แล้วชอบ อ่าเราก็จะกินเยอะๆเยอะๆไปเป็นไงกันนะ <laughs> แน่นท้อง <laughs> พออืดพออมอีกเนี่ยนั่นก็เป็นทุกข์อีกใช่ไหม คือการการที่ ไอ้เขาเรียกว่าไอ้ทางกายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกิน การสูดดมอะไรต่างๆนะไอ้ไหนที่มัน โอ้อันนี้มันสุขมันมีความสุขหรือว่าการนอนเนี่ยใช่ไหม หลายคนบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวสบายนอนทั้งวันเลย คุณลองนอนทั้งวันแล้วสักสองสามวันต่อกันเถอะนะมันได้ไหมมันนอนไม่ได้เพราะว่ามัน มันเป็นทุกข์โดยธรรมชาติของของจิตเนี่ย คือการเพลิดเพลินในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นการเล่นไอ้อะไรนะเล่นมือถือเนี่ยบางคนไถไปตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเนี่ย ไถได้ทุกวัน แต่ว่าร่างกายคุณรับได้ไหมตาคุณรับได้ไหมตาคุณก็จะมัวจะแสบจะแต่ถ้าคุณมาใช้ ไป มันมันการเพลิดเพลินมันก็จะทำให้เกิดทุกข์ ถึงขั้นว่ามันถ้าเราเพลิดเพลินไปเนี่ย เราเพลินอยู่เราก็จะไม่เห็นทุกข์ พอเราไม่เห็นทุกข์เราก็ไม่สามารถจะวางวางจิตออกจากทุกข์ได้ นี่คือความหมายของของการที่จะเข้าไปสู่ในบารมีต่อไปนะบารมีบารมีของมงคลตัวนี้เป็นบารมีของศีลเป็นศีลบารมีนะนี่ก็ไปถึงขั้นว่าจะไปถึงความเพลิดเพลินเนี่ยก็จะเป็นเนคขมะบารมีเลยเฮียเนคขมะบารมีก็คือการออกจากกาม อันนี้คือมงคลสามสิบแปดประการที่ บทที่หกเนี่ยคือเป็นอีกสามก็เรียกว่าอีกสามประการเนี่ยมันมีหนึ่งละเว้นจากบาปนี่แหละนะ ซึ่งอันนี้มองในมุมมองของศีลนะ ซึ่งบางทีหลายที่หลายแห่งเขาก็แปลไปอย่างอื่นนะก็ ก็เป็นไปตามนั้นแหละนะแต่เพียงแต่ว่าเราได้ปฏิบัติหรือเปล่า เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันแปลถูกหรือแปลผิดยังไงนะไอ้แปลถูกแปลผิดเป็นเพียงความคิดความเห็นของเรานะแต่ถ้าหากว่าอะไรที่เราไม่ปฏิบัติ อย่างเช่นการ ยกระดับขึ้นมาเป็นศีลเนี่ยเป็นการสัมปทานศีล เราไม่ใช่ว่าเราปฏิบัติศีลต้องนั่งอยู่เฉยๆหรือไม่ใช่มันจะให้ระลึกถึงว่าเอออันนี้ไปเบียดเบียนคนอื่นนะข้อหนึ่งนะศีลผิดข้อหนึ่งอันนี้ไปเอาของคนอื่นเขาเนี่ยเป็นผิดศีลข้อสองนะมันอยู่ในการสัมปทานนะมันอยู่ในใจคือให้ระลึกถึงก็เรียกว่า สำรวมระวัง ไม่ใช่ว่าเรา เราจะต้องถือมันไม่ได้ถือมันให้เราสำรวมระวัง ในศีลถึงต้องไปสัมปทานอ่ะสัมเรียกว่าสัม สัมปทานนะไม่ใช่สัมปทาน สัมปทาน นะสัมปทานคือไปขอตั้งตั้งจิตตั้งใจไว้ว่าเนี่ยจะสำรวมว่าเออเนี่ยนะจะไม่เบียดเบียนใครนะคนเนี่ยอาจจะไม่เอาทรัพย์สินของใครนะอย่างเงี้ยนะจะไม่เอาของที่เขาไม่ได้ให้อย่างเงี้ยนะหรือว่าไปเอาของรักของหวงเขาอะไรเงี้ย หรือจะไปจะไม่ไปพูดปวดพูดจะถากถางพูดเพ้อเจ้อสอดเสียดเขานะอะไรเงี้ย อันนี้เป็นความตั้งใจเนี่ยเป็นการสัมปทานนะเพราะฉะนั้น มงคลสามสิบแปดข้อนี้ก็คือยกระดับขึ้นมาอีก นอกจากที่ จะทำแค่เป็นเป็นการกระทำของบุคคลที่ทำความดีแล้วใน อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ก็ยกขึ้นไปอีกระดับหนึ่งคือเป็นศีล